Piovuto tutto mo.
พ่อบอกฝนตกหน่อยเดียวพาฝุ่นมานะคะ เลอะรถหมดพ่อมาเช็ดรถ
Accendi la luce, che va al buio?
Eccolo! Ciao! Fermati, fermati piano. ดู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 องครักษ์พิทักษ์ประตู อย่าเพิ่งกระโดดสิมันอยู่ในกระเป๋า Ciao mamma.
Devi dire, oh, qual è che ha fatto la mamma?
Ciao. Che ha fatto?
Questo è buono.
Ho fatto le frittelle di patate con dentro la mortadella, mortadella e formaggio.
Mozzarella e mortadella.
È quello fatto a palla.
เดี๋ยวไว้ถามแม่น่าอร่อย มากน่าอร่อย
Allora la provola.
Con la palla e quell'altra pallina sopra, dove è
มากๆเลย
La provola.
legato. Sì, tu vedrai come.
O il caciocavallo.
No, no, non è caciocavallo.
Allora è provola.
Provola che cos'è?
È un formaggio.
เป็นชื่อของ
C'è dolce e c'è piccante.
ชีส
Affumicato, scusa,
นี่เป็นผักย่างนะคะ
mi sembra.
มะเขือม่วงหัว
Senti mamma, credo che sia la provola, ma non sono sicuro.
หอม พริกหวานแล้วก็สุกี้นี้ย่าง กุ๊กไก่พามาดูคลังพาสต้าของพ่อนะคะ หนักมากเลยนะ ต้องดึงทั้งสองมือสองข้างพร้อมกันนะคะ ลิ้นชักบัลเริ่มเลยนะกุ๊กไก่ไม่แน่ใจมีลิ้นชักเดียวป่ะ เดี๋ยวลองเปิดดูทุกลิ้นชักนะ พ่อเป็นคนจัดการทั้งหมดเลยนะคะ พาสต้าพวกนี้ บ้านชาวอิตาเลียนเนี่ยก็จะมีพาสต้าตุนเอาไว้เหมือนกับข้าวคล้ายๆกับข้าวของเราเนาะที่เราซื้อข้าวสารตุนเอาไว้ นี่ก็จะเป็นพาสต้านะคะ แต่ถ้าเขากินเนี่ยก็คือแทนส่วนของคล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่อะไรของเรามากกว่า ส่วนที่แทนข้าวจริงๆคือขนมปังนะ ขนมปังนี่ต้องซื้อสดทุกวันนะคะ หรือทุกๆ2วัน นี่พ่อเป็นคนจัดการนะ พ่อเนี่ยเป็นคนมีระเบียบมาก พ่อก็จะเรียงชนิดของพาสต้า แล้วก็จะเรียงวันหมดอายุนะคะ อันไหนหมดอายุก่อนไว้ข้างบน เมื่อกี้แม่ให้กุ๊กไก่มาหยิบสปาเกตตี้ ก็จะมีในสปาเกตตี้ linguine นี่เดี๋ยวกุ๊กไก่ใช้ดูชนิดนี้นี่ที่คนไทยเรียกว่ามักกะโรนีกุ๊กไก่เคยทำคลิปไปแล้วนะ มันไม่ได้ชื่อมักกะโรนีนะคะ พาสต้าชนิดนี้ชื่อว่า pipe rigate pipe rigate ชื่อของมันนะคะ ไม่ใช่มักกะโรนี มักกะโรนีนะคะ ที่นี่จะเรียกว่ามาเกโรนี มาเกโรนี มันจะเป็นแผ่นบางๆนะ เรียงเข้าที่ <laughs> เดี๋ยวพ่อบอก เฮ้ย ใครมาทำของฉันยุ่งวะ อ่ะเดี๋ยวปิด อึ๊บมือเดียวปิดได้ตรงนี้
Se si vede è uguale, no?
ชั้นบนนี่เป็นข้าวนะคะ นี่
No, tonda no.
มีข้าวญี่ปุ่นด้วย เนี่ยกุ๊กไก่เป็นคนซื้อให้แม่นะแป้งพวกเนี้ย นี่รู้สึกว่าแม่อันนี้ซื้อให้แม่อันนี้แม่ซื้อ
No, no, tonda non è, sai.
เอง
Perché quella lì, quella del mezzo, lì per lì,
แม่ชอบผัดหมี่ผัดวุ้น เส้นพวกนี้ ดูสิแม่ซื้อมาเอง
quella più piccina.
ต้มยำนี่แม่ซื้อมานะคะแม่ซื้อมานี่มีขายที่ห้างนะห้างของที่นี่นะคะราคาค่อนข้างแพงอ่ะ กุ๊กไก่ไม่เคยซื้อเลยเพราะมันแพงจะไปซื้อไชน่าทาวน์นะคะตลอดเลย กรุสมบัติกรุสมบัติ <laughs> วันนี้เปิดกรุสมบัติของพ่อ เอาพาสต้ามีอีกนะคะนี่ชั้นนี้ พาคุณผู้ชมมาดูการจัดโต๊ะง่ายๆนะคะเวลาเรากินอาหารร่วมกันที่บ้าน แม่ก็ไม่ได้จัดแบบนี้ทุกครั้งนะบางทีนะคะ ส้อมกับมีดก็จะรวมกันนี่คือเราจัดแบบไม่เป็นทางการนะ ก็จะมีจานแค่2ใบถ้าเป็นทางการนะคะแก้วน้ำจะ2ใบจาน3ใบ แล้วมีดกับส้อมอยู่แบบนี้ทิชชู่จะอยู่ฝั่งนี้นะคะไม่ได้อยู่ฝั่งนี้แต่อันเนี้ยแม่จัดตามที่แม่ถนัดนะบางคนนะคะถนัดขวาที่เนี่ยเขาจะเอามีดเป็นหลักนะคะไว้มือขวา ส่วนบางคนมีหลายจัดโต๊ะมีหลายแบบนะไม่มีตายตัวนะคะ ส่วนบางคนนะที่เขาถนัดขวาแต่เขาจะเอาส้อมไว้ขวาก็มีนะ อันนี้แม่จัดตามที่แม่ถนัดนะแก้ว2ใบคือแก้วไวน์1ใบแล้วก็แก้วน้ำ1ใบวางตรงนี้นะคะ วันนี้ไม่มีเรียกน้ำย่อยก็เลยมีจานแค่2ใบชาวอิตาเลียนเนี่ยจะกินทั้งหมด3เซตนะ ส่วนใหญ่ที่เรามาถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะคะจะมีพวกขนมปังชิ้นเล็กๆก็คือเรียกน้ำย่อยก็จะมีจานเล็กอยู่ข้างบนจานนี้นะคะเป็นจานสำหรับพาสต้าหรือข้าว ส่วนจานนี้นะคะสำหรับ เนื้อสัตว์ที่กินทีหลังนะคะแล้วก็มีพวก ผักชนิดต่างๆไม่ว่าจะผัดจะนึ่งจะย่าง จะทอดก็แล้วแต่นะคะกินด้วยกัน ขนมปังนะคะแม่ก็เตรียมไว้ตรงนี้นะคะ มีขนมปังหลายชนิดเลย แต่ส่วนใหญ่ที่ชาวอิตาเลียนกินเป็นหลักนะคะก็คือขนมปังทอสคาน่านั่นเองพี่มิกเนี่ยชอบมาก พาสต้าของแม่นะคะ
Te, Mirko, te metti là accanto a Juan.
กับปลาหมึกชนิดนี้บ้านเราเรียกปลาหมึกอะไรนะปลาหมึกสายหรือเปล่าก็ไม่รู้หนวดยาวๆนะ มีพาสลีย์นะคะเอาไว้โรยหน้า
Ora arriva Pesciolini, eh? Qualcuno lo
Ma è fritto, è meglio non darglielo a lui.
mangio. Poi, Infatti, il fritto meglio di no.
È meglio dargli due croccantini.
Che tua, sì, è vero.
นุ่มมากนุ่มมาก
Sono saporite, guarda.
นี่ปลาทอด
Quelle sono saporite, guarda.
Vai, mangia, ha finito di friggere.
สี่
Sentila, sentila un po'.
Mamma, vieni a mangiare, vai.
เปตา
Perché ho un mucchio di roba io.
No, perché poi se no non ce n'è più, corri.
Sì, ci sarà anche per domani. Li vuoi i pesciolini?
นี่กุ๊กไก่จัดใส่จานของ
Due, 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 no di più.
ตัวเองนะคะน่า กินมากเลย
No, due ho detto.
Due, sono due.
แม่ ทำ
No, sono tre,
Oh, porca madonna.
อันนี้เป็นปลาแองโชวีนะ
bugiardo.
Ma cagare.
คะ แล้วก็
Mm.
กุ้งทอดปลาหมึกทอด นี่นะคะ เขาเป็นเต่าบกนะ เวลาจับเขาต้องจับให้มั่นเลยนะคะ ตรงนี้ ถ้าเขาเอามือถีบมือเราออกได้นะ เขาจะหล่นนะคะ อันตราย น้องเต่ามีแฟนคลับนะนี่นะอย่าเขี่ยมือเราออก อายุ36ใกล้จะ37แล้วมั้งเนี่ย ไปลงไปลูกมือเลอะเลยอะเหม็นโคลน เดี๋ยวก็น้ำราดตัวเต่า เขาบอกมันร้อนนะ หน้าร้อนนี่ชอบแบบเอาน้ำราดให้เขาเขาก็ชอบนะ เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะคะ กินอิ่มกันแล้วก็เมาส์มอยกันเต็มที่เลยอะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มันมองหวานจังเลยด้วย <laughs> ลุงเงี้ยว